ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับในลักษณะแบบนั้น
คือเลิกไปเลย
คือตอนนี้ก็คือว่าเลิกใช้งานเสร็จนะครับ จะต้องส่งออกคืนบริษัทผู้ผลิต ก่อนที่ตัวใหม่จะเอาเข้ามาติดตั้ง หรือไม่งั้นก็คือส่งไปที่สสนให้มันชัดเจนไปเลย เราจะไม่อนุญาตให้บริษัทเก็บโดยเด็ดขาด
คือต้องดูแลดี
ครับผม
เอ่อทางการแพทย์ต้องการแค่รังสี X ในการฉายฉายดูดูอวัยวะภายในใช่ไหมครับ ต้องการเพียงรังสี X ใช่ไหมครับ ทีนี้ต้นกำเนิดรังสี X เนี่ยเป็นสารกัมมันตรังสีก็ได้ หรือว่าเป็นเครื่องเร่งอนุภาคก็ได้ถูกไหมครับ
รังสี X ที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันจะเป็นเครื่องกำเนิดรังสี
คือสารกัมมันตรังสีเป็นต้นกำเนิดใช่ไหมครับ
สารกัมมันตรังสีนี่จะให้พวกรังสีแกมมาอัลฟาเบต้านิวตรอน
โทษนะคะ เอฟก็ได้ค่ะ
นะครับแต่เอ็กซเรย์เนี่ยปัจจุบันที่เราใช้กันในทางการแพทย์จะเป็นเครื่องกำเนิดรังสีครับ
ก็คือไม่ใช้สารกัมมันตรังสีแล้ว
ขออนุญาต คือขอโทษนะคะคือจริงๆแล้วในทางการแพทย์เนี่ยค่ะเราใช้หลายอย่างนะคะสารกัมมันตรังสีที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะให้เป็นรังสี X ก็ได้ให้เป็นแกมมาก็ได้นะคะแต่ว่าโดยหลักการแล้วถ้าเราต้องการถ่ายภาพเราก็จะใช้รังสีแกมมาที่มันจะทะลุออกจากตัวคนไข้มาถึงที่หัวนับวัดได้ส่วนถ้าเราต้องการรักษาโรคเราก็จะใช้รังสีเบต้านะคะเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์ที่เราใช้รังสีหลายอย่างค่ะ
ก็ยังหลีกเลี่ยงการใช้สารกัมมันตรังสีไม่ได้
คืออันนี้มันถ้าถ้าพูดไปแล้วก็คงต้องพูดว่าเราใช้สารกัมมันตรังสีเราต้องมองวัตถุประสงค์อะค่ะอันนี้เราใช้ในทางการแพทย์เราเป็นการใช้เพื่อสันติถูกไหมคะเราใช้เพื่อการรักษาโรคนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ยเราใช้สารรังสีซึ่งอย่างสมมติเรายกยกตัวอย่างว่าเป็นเทคนิเชียม เอ็ม ดี พี เนี่ยเราฉีดเข้าไปในตัวคนไข้เนี่ยมันก็จะวิ่งไปอยู่ที่กระดูกเราก็สามารถจะดูกระดูกทั้งตัวได้ก็สามารถจะมาดูได้ว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยมีการแพร่กระจายไปที่กระดูกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในแง่ของการแพทย์เนี่ยค่ะเราก็ใช้แต่ว่าการใช้คือจริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยรังสีมันก็เหมือนกับทุกๆอย่างในชีวิตเราเหมือนกับไฟฟ้ามันก็มีประโยชน์แล้วก็มีโทษถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกต้องมีการป้องกันตัวที่ดีมันก็เป็นประโยชน์กับเราไฟฟ้าถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกเราถูกไฟช็อตเราก็ตายใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใช้ดีเราก็สามารถจะมีแสงสว่างมีอะไรให้ใช้ได้การแพทย์ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้รังสีทางการแพทย์เนี่ยเราใช้หลักว่าเป็นการใช้รังสีปริมาณน้อยที่สุดเท่าที่จะใช้ในการรักษาหรือการตรวจได้ซึ่งเราเรียกว่าอาราล่านะคะเพราะฉะนั้นการการทำงานเนี่ยมันเป็นมันมีการตรวจสอบมีขั้นตอนของการแพทย์เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่ให้ใช้สารกัมมันตรังสีเลยคงเป็นไปไม่ได้นะคะหรือแม้แต่โคบอลต์ที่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 ตะกี้พูดถึงก็เป็นการฉายรังสีในคนไข้มะเร็งนะคะซึ่งก็ยังใช้ประโยชน์อยู่ยังใช้ได้อยู่ Linear Accelerator นั่นค่อนข้างแพงมากนะคะแพงมาก cost บางอันนี้เป็นเป็นแสนนะคะที่จะใช้ในการรักษาเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วก็คือถ้าเราเรารู้วิธีที่จะใช้เรารู้การป้องกันมันโคบอลต์หกสิบจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ใน เวลาที่เขาในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอยู่ในที่เก็บของมันเป็น contain ของมัน พอเวลาที่เขาจะใช้ก็คือเขาจะเอาคนไข้เนี่ยไปนอนแล้วก็เขาก็จะจัดท่าว่าเขาต้องการให้แสงมันเข้าทางด้านไหนเขาจะมีการคือก่อนจะฉายนี่จะต้องมีการคำนวณมาแล้วว่าแสงเข้าทางนี้ปริมาณเท่าไหร่เข้าทางนี้เท่าไหร่จะฉายเป็นเวลากี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออันนี้มันเป็นรายละเอียดแต่ว่าหมายความว่าขอยืนยันว่าการทำนี้เป็นการทำที่ได้มาตรฐานนะคะและพอเวลาเขาจะฉายเขาก็จะเปิดซอสเนี่ยให้ไอ้ตัวโคบอลต์เนี่ยมันออกมาแล้วเขาก็จะเปิดตรงช่องเหมือนกับเป็นหน้าต่างเนี่ยเพื่อให้แสงของโคบอลต์เนี่ยมันลงมา ซึ่งเขาจะคุมด้วยว่าต้องการความกว้างความ ยาวสักแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นแล้วก็ในห้องฉายรังสีนี้จริงๆแล้วเขาก็จะมีการป้องกันนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบเป็นทางที่เขาหักเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีรังสีที่เป็น ที่มันเอ่อเรียกว่าอะไร scatter ไปไปโดนนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าพูดไปแล้วคิดว่าการการทำงานนี่มันมีมาตรฐานที่ควบคุมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคงไม่สามารถจะบอกว่าเราไม่ใช้สารกัมมันตรังสีเลยนี่คงเป็นไปไม่ได้
ขอคำถามสุดท้ายค่ะ
เออ คือผมสงสัยอย่างผม เจอมาเยอะแต่ว่า พวกอาหารฉายรังสีอะ ก็เช่นเอ่อแหนม ผักหอมเยาวราช หรือว่าเอ่อ กระดูกสัตว์ที่เราส่งไปเมืองนอกหรือว่าเอ่อกระเทียมหรืออะไรทั้งหลายแหละเราก็ฉายรังสีส่งทำไมประเทศพวกนั้นเขาถึงกล้ารับประทาน
การการฉายรังสีนี่มันไม่มีอะไรสะสมอยู่ในสิ่งที่เราฉาย
อ๋อ
นะครับ
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นวิทยากรที่เป็นฮีโร่สมุทรปราการก็ก็ไม่ได้รับรังสีเข้าไปในร่างกายใช่ไหมครับ
รังสารมันไม่มีการสะสมของรังสีแต่รังสีมันจะไปทำให้เกิดผลกระทบในร่างกายอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบ
ครับ
นะครับถ้าผมไปโดนรังสีสูงๆรังสีมันไม่สะสมอยู่ในตัวผมครับแต่รังสีมันอาจจะทำให้เซลล์ในร่างกายผมตาย นะครับอาจเกิดความเสียหายในเนื้อเยื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวรังสีมันไม่สะสมไม่เหมือนสารกัมมันตรังสีนะครับการได้รับรังสีกับการได้รับสารกัมมันตรังสีนี่มันไม่เหมือนกัน นะครับในการฉายรังสีอาหารฉายรังสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการฉายรังสีเอาพลังงานฉายเข้าไปในวัสดุที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคฆ่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับเป็นการทำ sterile นะครับฆ่าเชื้อโรคในวัสดุผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อะไรก็ว่าไป นะครับอันนั้นจะไม่มีอะไรสะสมอยู่ จะไม่มีการสะสมใดๆทั้งสิ้น
ครับเพราะว่าผมเห็นเราส่งออกอาหารที่เป็นฉายรังสีนี่เยอะมากนะในปีที่ แต่ว่าประเทศทำไมประเทศเหล่านั้นเขาถึงตั้งมาตรฐานให้เราต้องฉายรังสี
คือขอขอเรียนนิดนึงแล้วกันนะครับในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ยอมรับ ผลไม้จากเมืองไทยเพราะเขากลัวว่ามันมีการปนเปื้อนด้วยแมลงมีตัวมาลงแมลงมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เอาเข้าประเทศเขาเลยนะครับผลไม้ ยกเว้นอาหารที่ผ่านการฉายรังสีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีผลไม้ผมจำไม่ได้กี่ชนิดเนี่ยห้าหกชนิด ซึ่งผ่านการฉายรังสีสามารถเข้าไปวางขายในอเมริกาได้นะครับ วิธีอื่นเขาก็ไม่ยอมรับนะครับ
ผมขอถามคำถามเดียวกันนะ คือทำไมเหมือนเราบอกว่าญี่ปุ่นไม่ให้เอาอาหารเข้า แล้วพอเราฉายรังสีอาหารของเราทำไมอเมริกาไม่ไม่บล็อกเรา
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการฉายรังสีเนี่ยมันไม่มีการปนเปื้อน การฉายรังสีไม่เหมือนการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสี
ครับผม
กรณีที่เกิดญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เนื่องจากมันเป็นสารกัมมันตรังสีมันฟุ้งกระจายมา แล้วมันอาจจะปนเปื้อนในอาหาร ไอ้ตรงนั้นเราต้องระมัดระวัง ซึ่งมันจะต่างกันนะครับ รังสีกับสารกัมมันตรังสีอย่างที่อาจารย์นเรศได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนเช้าครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ มันแตกต่างกันครับ
แสดงว่ารังสีนี่ก็มีประโยชน์
มีสองด้านครับ ประโยชน์ก็มีโทษก็มีอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเราใช้งานเป็นใช้งานถูกวิธีมันเป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราละเลยปล่อยปละละเลยใช้งานไม่ถูกประเภทนะครับ มันก็จะเป็นโทษนะครับ มันมีสองด้าน ทุกอย่างมีสองด้านตลอดครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
เดี๋ยวขอนอกรอบได้ไหมคะมันเดี๋ยวไอ้คำถามหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ ผมอาจจะไม่ได้คำถามนะ นี่อาจจะเป็นข้อคิดเห็นฝากนะครับ เพราะว่ามานี่น่าจะ สามสี่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์หรือรังสี เพราะว่าผมจบการแพทย์ปส หรือว่าสถานราชการ ของจุฬานะฮะ ก็เราเราคงได้รับบทเรียนจากไอ้เรื่อง ปีสี่เจ็ดสึนามิเราไม่รู้จักก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะฮะแผ่นดินไหวเราก็เริ่มรู้แล้ว รังสีก็อาจารย์ตอนเช้าสุวิชาบอกว่าถ้าไม่เกิดที่ญี่ปุ่นผมว่าวันนี้คนไม่เยอะขนาดนี้หรอก อันนี้ตอนนี้มันเริ่มมาใกล้ตัวใกล้ตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นการให้ความรู้อย่างนี้ให้กับกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยตอนนี้ก็แอบตกใจเบตาดีนทาแล้วที่ที่คอเนี่ยมันใช่หรือเปล่านี่เนี่ยมันเป็นความรู้ที่เผยแพร่ไปจริงๆแล้วอาจจะมีช่องทางมากกว่านี้ไหมไหมในส่วนของภาครัฐที่จะหรือที่เกี่ยวข้องที่จะให้เขารู้เพื่อป้องกันความตื่นตระหนกนะฮะไม่ให้มันมีปัญหามาซึ่งมันอาจจะอยู่ไกลหรืออาจต่อไปอาจจะใกล้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงส่วนนี้เป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่ามันเริ่มมาแล้วก็ได้ก็จะเป็นต่อยอดไปอีกที่อยากมีการจัดอบรมซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณคณะวิศวกรรมที่ที่จัดเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะอาจจะมีต่อยอดไปรุ่นอื่นรุ่นอื่นเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รู้เขาจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องไอโอดีนจะกินได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นฝากเป็นข้อคิดให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐนะฮะแล้วภาคเอกชนหรืออะไรก็ได้ที่อาจจะมาร่วมตรงนี้ที่จะให้ไอ้ตรงนี้แพร่กระจายไปในทางที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ก็อยากจะแจ้งว่าทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็มีกิจกรรมเปิดโลกลานเกียร์ทุกเดือนค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ มุมมองหลาย ๆ มุมของหลาย ๆ ด้านทางทางเชิงวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็ ขอขอบคุณวิทยากรนะคะ คุณกิติศักดิ์ชินอุดมทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักกำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ ที่ช่วยมาเล่าประสบการณ์เหตุการณ์บทเรียนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงภาวนาภูสุวรรณนะคะ อาจารย์ประจำคณะ สาขาวิชาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ภาควิชารังสีวิทยา ภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ขอบคุณที่ให้ความรู้กับพวกเราทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณผู้ร่วมสัมมนาที่ ที่ตั้งใจที่ที่มีส่วนร่วมนะคะทำให้เหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นได้ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านคณบดี มอบของที่ระลึกให้แก่วิทยากรค่ะ
ค่ะท่านถัดไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสุวิชาจันทรโยธาค่ะรับมอบของที่ระลึกค่ะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นเรศจันทร์ขาวค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญอาจารย์ดรอัจฉริยาค่ะ ค่ะกราบขอกราบขอบพระคุณท่านคณบดีค่ะที่กรุณามามอบของที่ระลึกนะคะแล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ในการมาร่วมสัมมนาให้ความรู้กับ ทุกๆท่านในวันนี้นะคะแล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์โครงการอบรมครั้ง มีการสัมมนานะคะของวันศุกร์นี้ เรื่องแผ่นดินไหวกับการเตรียมพร้อมทางวิศวกรรมซึ่งเราจะจัดขึ้นที่ห้องประชุมชั้นสองตึกสี่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคณบดีกล่าวปิดการสัมมนา ไม่ต้องแล้วนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติร่วมมา
ที่หาสาเหตุไม่ได้